ผมกลายเป็นผลงานชิ้นโบแดงอยู่ที่พิพิธภัณฑ์สุดหลอนในนรก แสงสว่างขึ้นทำให้ผมรู้สึกตัวขึ้นมา แล้วผมก็พบว่าตัวเองอยู่ในโถงทางเดินสีขาวของที่ไหนสักแห่ง ซึ่งผมไม่เคยเห็นมาก่อนเลย ตอนนี้ผมขยับตัวไม่ได้ จึงพยายามกอกตาเพื่อจะมองไปรอบๆ แต่ลูกตาผมไม่ยอมเขยื้อนตามความตั้งใจของผม แม้กระพริบตาเพียงครั้งเดียวก็ยังทำไม่ได้เลย มุมมองสายตาของผมถูกล็อกค้างไว้ เป็นภาพโถงที่มีทางเดินสามแพร่งมาบรรจบกัน และผมก็อยู่ตรงกลางตรงจุดตัดตรงนี้จมูกผมได้กลิ่นกำมะถันที่ลอยอบอวลอยู่ในอากาศ ทว่าผมกลับไม่สามารถบังคับตัวเองให้สูดลมหายใจเข้าออกได้ ตอนนี้ผมรู้สึกเหมือนหายใจไม่ออก และด้วยอากาศที่ร้อนอบอ้าวของที่นี่ทำให้ผมอึดอัดเสียจนอยากดิ้นทุรนทุราย แต่ก็ทำไม่ได้อีก เพราะผมไม่รู้สึกถึงแขนและขาของตัวเองเลย ผมได้ยินเสียงฝีเท้ากระทบพื้นจากทางด้านซ้ายดังใกล้เข้ามาเรื่อยๆ ไม่นานชายในชุดสูทสีขาวก็ปรากฏตัว เขาเดินเข้ามาหยุดอยู่ตรงหน้าผม มือทั้งสองข้างของเขาล้วงไว้ในกระเป๋ากางเกง เขามีใบหน้าที่หล่อเหลา แต่กลับมีรอยยิ้มที่เชิญชวนบาทาดูหน้าหมั่นไส้ ผมพยายามส่งเสียงขอความช่วยเหลือจากเขา แต่ไม่ได้รู้สึกถึงปากของตัวเองขยับขึ้นลงเลยสักนิด ราวกับว่าผมกำลังเปล่งเสียงร้องอยู่ในใจเท่านั้น ชายคนนั้นคงไม่ได้ยินผมแน่ทว่าจู่ๆเขาก็พูดบางอย่างกับผม ที่ทำให้ผมรู้สึกหวาดกลัวอย่างบอกไม่ถูก เขาบอกว่าเขาเป็นคนทำให้ผมเป็นแบบนี้เองทำให้ผมกลายเป็นผลงานชิ้นโบแดงของเขา และบอกว่าตอนนี้ผมอยู่ที่ห้องจัดแสดงผลงานในพิพิธภัณฑ์แห่งหนึ่ง ซึ่งตั้งอยู่ในนรก เขาพูดถึงตรงนี้บรรยากาศโดยรอบก็อึมครึมขึ้นมาทันที จากนั้นเขาก็บอกผมว่าไม่ต้องปลอบใจตัวเองไปนะ ผมไม่ได้อยู่ในความฝันอะไรหรอก อีกอย่างผมก็ยังมีชีวิตอยู่ เขาก็แค่ลากผมตัวเป็นๆมาที่นี่ เพื่อทำให้ผมกลายเป็นแบบนี้ และนับจากนี้จนครบ 666 ปี เขาถึงจะปล่อยผมไป ผมรู้สึกสับสนหนักมาก ผมไม่รู้จักเขาเลยด้วยซ้ำ เขาทำแบบนี้กับผมไปทำไมกัน แล้วเขาก็ตอบผมกลับมาอย่างกับว่าเขาได้ยินเสียงผม เขาบอกว่าผมทำให้เขาโมโห แต่โมโหเรื่องอะไรนั้น เขาให้ผมไปนึกเอาเอง และในอีกไม่กี่วินาทีต่อจากนี้ พิพิธภัณฑ์ก็จะเปิดแล้ว เขาใช้มือเย็นเฉียบขยับผมให้เข้าที่ และยืนมองผมไปด้วย จัดเครื่องแต่งกายไปด้วย ทันทีที่เขาเดินหายไปในทางเดินที่เขาเดินเข้ามา แสงไฟสีขาวก็เปลี่ยนเป็นสีแดงฉาน ทำเอาผมตกอกตกใจหมด และต่อจากนี้คือ จุดเริ่มต้นของฝันร้ายที่กลายเป็นจริง คนแรกที่เดินเข้ามาในโถงทางเดินสีแดง เป็นหญิงท่าทางประหลาดประหลาดคนหนึ่ง ด้วยความสลัวของแสงสีแดงทำให้ผมเห็นใบหน้าเธอไม่ชัด ทีแรกเธอไม่ได้สนใจผม ผมจึงจะลองเรียกเธอเพื่อขอความช่วยเหลือดู แต่ยังไม่ทันที่ผมจะได้เปล่งเสียง ก็มีบางสิ่งเกี่ยวกับตัวผมซึ่งสามารถเรียกความสนใจจากเธอได้ เธอเลยหยุดเดินแล้วหันมามองที่ผม และผมก็เห็นว่าเธอไม่มีใบหน้า นั่นทำผมหวาดผวาเสียจนกรีดร้องออกมา หลังจากนั้นก็มีพวกที่ไม่ใช่มนุษย์ตัวอื่นๆพูกันเข้ามาตามโถงทางเดินแห่งนี้พวกนั้นส่งกลิ่นรุนแรงที่ทั้งเหม็นทั้งแปลกมันเหม็นอย่างกับเนื้อเน่าผสมกลิ่นฉุนของกำมะถันตลบอบอวนไปหมดทั้งยังส่งเสียงน่ากลัวหลอนๆออกมาด้วยบ้างก็อยู่ใกล้บ้างก็อยู่ไกลแต่ไม่ว่าเสียงมันจะมาจากทางไหนมันก็ทำให้ผมหวาดผวาทุกครั้งพวกนั้นบางตัวมันก็แค่ผ่านไปไม่ได้ทำให้ผมกลัวจนสติหลุดแต่พวกที่น่ากลัวโคตรๆคือพวกที่แวะเวียนเข้ามาและจ้องเขม็งมองมาที่ผมต่างหากที่ทำให้ผมควบคุมสติไว้ไม่อยู่ผมจึงกรีดร้องออกมาอยู่ตลอดเวลาเลยถ้าผมรู้สึกถึงอวัยวะที่ไว้ขับถ่ายได้อยู่บ้างนะผมคงกลัวจนปล่อยทุกอย่างเลี่ยราดไปแล้วโถงทางเดินในตอนนี้กลายเป็นสิ่งที่ยืนยันได้แล้วว่าชายแปลกหน้าคนนั้นพูดความจริงผมกำลังอยู่ในนรกและติดอยู่ตรงจุดที่สามารถรับรู้ทุกอย่างได้ถึงการมีอยู่ของเจ้าพวกนั้นผ่านประสาทสัมผัสทั้ง5ของผมโดยที่ผมยังมีสติสัมปชัญญะครบถ้วนจากนั้นผมก็เห็นทุกตัวค่อยๆทยอยหายไปกลิ่นและเสียงเหล่านั้นก็จางลงไปด้วยเช่นกันตอนที่โถงทางเดินกลับมาเป็นสีขาวผมก็ยังกรีดร้องและร้องไห้สะอึกสะอื้นอยู่เลยชายสูทขาวคนนั้นเดินกลับเข้ามาบอกผมว่าตอนนี้ห้องจัดแสดงปิดแล้วมีวิญญาณชั่วร้ายหลายตัวเลยที่ชอบผมและคงจะมี FC มากขึ้นเรื่อยๆเลยล่ะเขาหัวเราะชอบใจใหญ่ผมอ้อนวอนขอเขาให้ปล่อยผมไปเถอะผมนึกไม่ออกจริงๆว่าไปทำอะไรให้เขาโกรธกันแน่จากนั้นสีหน้าเขาก็อึมครึมลงดูเหมือนว่าเขาจะได้ยินเสียงผมจริงๆด้วยเขาเดินเข้ามาใกล้ผมชิดเสียจนผมได้กลิ่นน้ำหอมที่ฟุ้งออกมาจากตัวเขาแล้วจู่ๆใบหน้าหล่อเหลาก็แปรเปลี่ยนเป็นปีศาจหน้าตาอัปลักษณ์จนผมถึงกับเหวอกลิ่นหอมก็ถูกแทนที่ด้วยกลิ่นเหม็นอับเชื้อราเหมือนผ้าคีริ้วเน่าๆกระทั่งเสียงเขาก็เปลี่ยนเป็นแหบห้าวขึ้นมาทันใดเขาเปล่งเสียงต่ำๆนั้นออกมาว่าฉันต้องสังเวยวิญญาณหลายร้อยดวงกว่าจะสร้างแกได้ปล่อยแกไปนะเหรอ จะให้เสียของไปได้ยังไงกันล่ะต้องใช้งานแกให้คุ้มก่อนสิเขาหัวเราะชั่วร้ายแล้วก็พูดต่อไปว่าห้องจัดแสดงรอบพิเศษเปิดแล้วก่อนจะจากไปใบหน้าเขาก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วทั้งโถงก็กลายเป็นสีแดงฉานอีกครั้งเวลาต่อจากนี้ยิ่งทวีความสยองขึ้นไปอีกและมันยาวนานเหมือนชั่วกัปชั่วกัลป์ในความมืดสลัวของแสงสีแดงคราวนี้แปลกผมไม่ได้ยินเสียงครางประหลาดประหลาดของบรรดาภูตผีปีศาจเลยมันเงียบวังเวงเสียจนผมรู้สึกระแวงไปหมดจากนั้นก็ได้ยินเสียงคลานดังแว่วจากเพดานด้านบนตอนแรกผมนึกว่าเป็นจิ้งจกหรือตุ๊กแกตัวใหญ่แต่แล้วผมก็ได้ยินเสียงขบฟันดังกอดกอดชัดเจนขึ้นเรื่อยๆแล้วก็มีเส้นผมสีดำขลับค่อยๆเลื้อยลงมาปกคลุมบดบังการมองเห็นของผมจากนั้นหน้าผากขาวซีดก็ค่อยๆโผล่ลงมาตามด้วยดวงตาแดงฉานที่เบิกโพลงและไหวกระตุกอยู่ตลอดเวลาเธอคนนั้นห้อยหัวชะโงกลงมาจ้องมองผมอยู่อย่างนั้นนานมากกลิ่นฟอร์มาลีนเข้มข้นจากเธอทำให้ผมรู้สึกทั้งกลัวและเวียนหัวทั้งที่รู้ว่าเธอคงไม่ได้ยินผมหรอกแต่ผมก็ยังส่งเสียงกรีดร้องและพยายามไล่เธอไปไม่หยุดอยู่ดีไม่รู้ว่านานเท่าไหร่มันนานเสียจนผมไม่มีแรงจะแหกปากอีกแล้วหลังจากนั้นเธอก็ค่อยๆหดศีรษะกลับขึ้นไปด้านบนเงียบๆทว่าผมไม่ได้ยินเสียงคลานของเธอจากไปไหน ผมยังคงได้กลิ่นฟอร์มาลีนจางๆอยู่เลยและยังได้ยินเสียงขบฟันอยู่แม้เสียงจะเบามากแค่รู้ว่าเธอยังอยู่ที่ด้านบนเหนือศีรษะผมก็ทำให้แผ่นหลังของผมชาวาบอย่างกับมีน้ำแข็งลากผ่านกระดูกสันหลังต่อมาก็มีเสียงฝีเท้าหนักๆดังขึ้นจากทางขวาร่างสูงใหญ่ของชายคนหนึ่งเดินโซเซเข้ามามันจะไม่น่ากลัวเลยถ้าบนบ่าของเขายังมีศีรษะอยู่เขาเดินไปเดินมาเหมือนกำลังมองหาบางอย่างบางทีเขาอาจจะหาหัวของตัวเองอยู่ก็ได้แต่ที่แน่ๆเขากำลังเดินมาทางนี้แล้วร่างนั้นชนเข้ากับผมเต็มแรงจนผมสั่นสะเทือนมุมมองของผมเอียงไปเล็กน้อยจากนั้นเขาก็เดินชนนู่นชนนี่และหายลับไปทางด้านซ้ายในเวลาต่อเนื่องกันมีเสียงเด็กหัวเราะคิกคักด้วยความสนุกสนานและก็มีเสียงฝีเท้าขนาดเล็กสองคู่ดังกระทบพื้นฝาแฝดเด็กหญิงในชุดเดรสเก่าๆก้าวออกมาจากความสลัวลางเบื้องหน้าพวกเธอไม่ได้พูดอะไรทำเพียงยิ้มล่าและมุ่งตรงมาทางผมพวกเธอจะดูสดใสและน่าเอ็นดูมากกว่านี้หากไม่ได้อุ้มบางอย่างเอาไว้ด้วยซึ่งผมแน่ใจว่าเป็นของชายคนเมื่อกี้พวกเธอก้าวเข้ามาใกล้ทีละน้อยทีละน้อยกระทั่งหายลับจากสายตาไปที่ด้านล่างแล้วผมก็เห็นหัวของชายคนนั้นค่อยๆโผล่ขึ้นมาในมุมมองของผมพวกเธอคงจะชูขึ้นมาให้เขาได้เห็นผมชัดๆตอนที่เขาเห็นผมดวงตาเขาก็เปล่งประกายวาววับผมได้ยินเสียงศีรษะของเขาพูดด้วยว่า โอ้ หัวของคุณสวยจังเลยนะ เขายิ้มและพูดต่อว่า อย่าเผลอยอมให้ร่างของผมเมื่อกี้นี้ตามไปเอาหัวของคุณมาใส่แทนหัวของผมล่ะพอเขาพูดจบทำผมเสียวลำคอขึ้นมาเลยหลังจากนั้นเด็กๆก็วิ่งจากไปด้วยเสียงหัวเราะชวนหลอนความสยองไม่ได้หยุดลงแค่นั้นมันยังดำเนินไปอย่างต่อเนื่องอย่างกับขบวนพาเหรดของฝันร้ายในนรกผู้หญิงข้างบนยังไม่ทันได้ไปไหนทันใดปลายเท้าสีขาวซีดของผู้หญิงคู่หนึ่งก็ลอยเข้ามาในสายตาผมโดยที่ผมเห็นแค่ขาส่วนล่างลงมาถึงปลายเท้าเท่านั้นเธอหยุดอยู่ตรงหน้าผมอย่างกับกำลังมองผมอยู่จากข้างบนกลิ่นของเธอรุนแรงมากจนผมคลื่นไส้บางทีพวกเธอที่อยู่ด้วยกันด้านบนตอนนี้อาจจะกำลังทักทายกันอยู่ส่วนผมที่อยู่ด้านล่างก็ได้แต่ภาวนาอย่าให้เธอที่มาใหม่ทำให้ผมกลัวเลยแค่คิดอย่างนั้นเท้านั่นก็เริ่มแกว่งไหวช้าๆและขยับกึกกึกอย่างไร้จังหวะแล้วก็กึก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 แรงขึ้นและแรงขึ้นทำให้ผมอยากเบือนหน้าหนีแต่ก็ทำไม่ได้ในที่สุดหลังจากที่เธอเป็นอยู่อย่างนั้นต่อหน้าผมอยู่นานมากขาของเธอก็ค่อยๆสงบลงและกลับไปแน่นิ่งเช่นเดิมจากนั้นเท้าคู่นั้นก็ค่อยๆลอยจากไปช้าๆแล้วนั่นอะไรกันตรงที่อยู่หัวมุมฝั่งหนึ่งผมเพิ่งสังเกตเห็นชายคนหนึ่งยืนนิ่งไม่ไหวติงอยู่ในเงามืดเงาล่างของเขากลืนไปกับความมืดนั้นมีแสงสะท้อนของโลหะวาววับที่มีความคมกริบของมีดเล่มยาวที่ขยับไปมาช้าๆจนทำให้ผมรู้สึกเสียวไส้ไปหมดไม่รู้ว่าเขาอยู่ตรงนั้นตั้งแต่เมื่อไหร่ ตอนที่เขาปรากฏกายก็เห็นสายตาของเขาจับจ้องผมไม่วางตาแล้วเขาก็เดินเข้ามาหาผมด้วยรอยยิ้มที่สยดสยองตรงเข้ามาจับผมไว้และยื่นหน้าเข้ามาเกือบแนบสนิททำอย่างกับผมเป็นเหยื่อที่ไม่มีทางสู้ของเขาจากนั้นเขาก็ทำสิ่งที่ผมคาดไม่ถึงเขาเริ่มละเลงลิ้นและเลียผมไปทั่วจนเกิดคราบทำผมรู้สึกขยะแขยงเอามากๆพอเนื้อตัวผมเหนียวเหนอะหนะและเขาได้ทิ้งกลิ่นน้ำลายบูดๆไว้จนพอใจแล้วเขาก็เดินจากไปในที่สุดทุกอย่างมันเกิดขึ้นต่อเนื่องราวกับมีใครจัดคิวไว้ผมต้องเผชิญหน้ากับพวกภูตผีปีศาจที่เข้ามาหาผมไม่หยุดด้วยความหวาดกลัวนี้ทำให้ผมทรมานอย่างหาที่สุดไม่ได้จริงๆเมื่อไหร่มันจะจบลงฝันร้ายบ้าๆนี้เมื่อไหร่มันจะจบลงสักทีโถงทางเดินเปลี่ยนเป็นสีขาวสะอาดเสียงฝีเท้าที่คุ้นเคยดังขึ้นจากปลายทางเดินชายสูทขาวก้าวเข้ามาอีกครั้งเขาเงยหน้ามองไปข้างบนบอกกับหญิงที่อยู่บนเพดานเหนือศีรษะของผมว่า ห้องจัดแสดงปิดแล้วนะครับคุณผู้หญิง จากนั้นเธอก็คลานเข่าอยู่บนเพดานข้ามหัวผมกับเขาไปโดยที่เส้นผมเฉียดหน้าของเขาไปเพียงนิดเดียวเธอหายไปในเงามืดต่อหน้าต่อตาผมตรงทางเดินเบื้องหน้านั่นทำให้ผมรู้ว่าผู้สยองนั้นก็โผล่ในโถงสีขาวได้เช่นกันเมื่อรู้ว่าที่นี่ไม่มี safe zone ให้ผมเลยมันยิ่งสร้างความหวาดกลัวให้ผมมากขึ้นไปอีกชายสูทขาวหันกลับมายิ้มยียวนให้ผมแล้วหยิบผ้าเช็ดหน้าออกมาแล้วเช็ดคราบน้ำลายออกให้ทำให้การมองเห็นของผมกลับมาชัดอีกครั้งผมรู้ว่าเขาได้ยินผม ผมจึงรีบอ้อนวอนให้เขาปล่อยผมไปเสียทีไม่ว่าเรื่องอะไรผมสำนึกผิดแล้วสำนึกแล้วจริงๆเขาที่อยู่ตรงหน้าผมเอ่ยออกมาด้วยน้ำเสียงกวนประสาทนี่แกยังนึกไม่ออกอีกเหรอ เอาล่ะห้องจัดแสดงรอบปกติจะเปิดในอีก 9 8 7 6 เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งไปให้ผมลองนึกดูก่อนเขาพยักหน้าดูเหมือนเขาจะให้โอกาสผมอยู่นะก่อนผมจะมาที่นี่ยอมรับเลยว่าผมได้ก่อกรรมทำเข็ญกับคนอื่นเอาไว้มากการเป็นนักการเมืองมันก็ต้องมีบ้างแหละที่จำเป็นต้องกอบโกยผลประโยชน์และเอาเปรียบใครบ้างเป็นบางครั้งแต่หากอยากจะเป็นผู้ชนะในเกมการเมืองและเกมชีวิตมันก็จำเป็นต้องทำอย่างนั้นไม่ใช่เหรอส่วนเรื่องผิดศีลธรรมก็มีบ้างแหละทุกคนมันก็สีเทาๆกันทั้งนั้นถึงอย่างนั้นผมก็ไม่เคยทำร้ายใครจนถึงชีวิตเลยนี่และการที่ผมนอกใจภรรยามันก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเขาด้วยแต่เดี๋ยวก่อนนะหรือว่าบางทีเขาจะเป็นสามีของหญิงที่ผมเคยนอนด้วยเฮ้ยมันก็ไม่น่าจะใช่อีกนะสิแล้วมันเรื่องอะไรกันล่ะมันคือเรื่องอะไรกันชายตรงหน้าผมหัวเราะออกมาเขาบอกว่าไม่สนใจหรอกว่าผมเคยทำชั่วอะไรมาบ้างแต่การที่ยางรถเขาแตกเพราะตกหลุมบนถนนเฮงซวยเส้นนั้นถนนเส้นที่ผมควรนำเงินงบประมาณอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยมาซ่อมถนนที่เป็นหลุมเป็นบ่อทว่าผมดันหักหัวคิวเยอะเกินไปจนเงินพวกนั้นไม่พอจะนำไปซ่อมถนนทำให้ถนนพังอยู่อย่างนั้นและรถเขาก็บังเอิญเกิดตกหลุมบนถนนนั่นแรงมากเสียจนยางแตกเลยนั่นแหละคือสิ่งที่ทำให้เขาโกรธผมและเขาก็พูดว่า รู้ไหมยางเส้นหนึ่งมันไม่ได้ราคาถูกๆเลยดังนั้นเรื่องนี้มันต้องมีคนมารับผิดชอบและคนคนนั้นก็คือแกไงล่ะบ้าไปแล้วแค่ยางรถแตกนี่นะผมต้องมารับผิดชอบด้วยการกลายเป็นอะไรบางอย่างของเขาแล้วต้องมาอยู่ในนรกทั้งเป็นอย่างนี้เหรอนี่มันตรรกะอะไรกันวะเนี่ยณเวลานี้ผมอยู่ที่นี่มา100 ปีแล้วมั้งเห็นจะได้ห้องจัดแสดงพิพิธภัณฑ์แห่งนี้เปิดให้ชมรอบที่ร้านแล้วเหล่าวิญญาณภูตผีปีศาจหลั่งไหลเข้ามาไม่เคยขาดสายพวกสยองขวัญหน้าเก่าๆผมพอจะคุ้นชินอยู่บ้างแต่มันก็มีพวกสยองขวัญหน้าใหม่มาทำให้ผมกลัวได้เสมอโดยเฉพาะเจ้าพวกรอบพิเศษนี่สิน่ากลัวสุดๆเลยมีครั้งหนึ่งตอนที่กระจกมีขาตัวหนึ่งเดินเข้ามาแล้วหันตัวมาทางผมผมก็ได้เห็นตัวของผมจากเงาสะท้อนจากเจ้ากระจกนั่นจึงทำให้ผมรู้ว่าปีศาจสูทขาวทำให้ผมกลายเป็นอะไรผมกลายเป็นกระจกแขวนผนังบานหนึ่งที่แขวนอยู่บนผนังที่มีดาว5แฉกอยู่ในวงกลม ทั้งยังทำให้ผมได้รู้อีกว่าที่พวกนั้นจ้องเขม็งมาที่ผมตลอดนั้นมันไม่ได้ปรากฏเงาของพวกนั้นเองแต่เป็นเงาสะท้อนของผู้คนบนโลกมนุษย์ต่างหากที่ผมหมายถึงไม่ว่าอะไรก็ตามที่สามารถสะท้อนเงาของคนได้พวกนั้นสามารถใช้ผมเป็นสื่อกลางเพื่อมองคนคนนั้นผ่านผมได้ทั้งหมดอาจจะเป็นกระจกในห้องน้ำกระจกโต๊ะเครื่องแป้งกระจกมองหลังรถแม้แต่หน้าจอทีวีหรือจอมือถือที่คุณกำลังรับชมอยู่ในขณะนี้เมื่อคุณรู้สึกว่ามีบางอย่างจ้องมองคุณอยู่แล้วคุณก็หันไปมองดูรอบๆแต่พบว่าไม่มีใครเลยถึงอย่างนั้นหากคุณพบว่าแถวนั้นมีกระจกหรือมีเงาสะท้อนของคุณโผล่อยู่แล้วก็ บางทีพวกนั้นอาจกำลังมองคุณอยู่ก็ได้นะ